สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ก็ยังไม่เบาบางลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะมาสอนวิธีการป้องกันตัวเองนะคะ จากเชื้อโควิด -19 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนด้วยกันเลยนะคะ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร
สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนบอกวิธีป้องกันตนเองจากโควิด -19 นะคะให้นักเรียนเขียนเป็นข้อๆได้เลยนะคะ วันนี้นักเรียนทุกคนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันเชื้อโควิด -19 กันไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและร่างกายของตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ